ฮัลโหล ว้าว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวให้ทุกคนดูอีกแล้วนะครับ ทานทาน นี่เลยคือเจ้าลิง chimpanzee นะครับ โอ้ นี่ชื่อของเขา chimpanzee นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกล่องกันก่อน นี่เลยเจ้าหน้าตาลิง chimpanzee โอ้ my god หน้าขยับได้ ขาแขนขยับได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกล่องดีกว่านะครับ แทนแทน วู ดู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  ชิมปิ้ง โอ้โห หน้าตาเหมือนกับในกล่องเลย นี่เลย เหมือนกันเลยทุกคน my god โอ้โห นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ลิง chimpanzee เดี๋ยวดูรอบๆ ว้าว สวยนะครับ สวยทีเดียว และนี่ คิงคองพี่ใหญ่ ตัวนี้จะเป็น อันนี้คิงคอง อันนี้ลิง chimpanzee เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาใส่ถ่านตรงไหน ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ AA สามก้อน ใส่ไปแล้วเรียบร้อย สวิตช์เปิดปิด แล้วก็นี่เสียงซาวก็จะออกตรงนี้นะครับ ว้าว เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่า นี่เลย เจ้าลิง chimpanzee มาแล้วครับ นี่เลย เดี๋ยวสู้ ลองเปรียบเทียบดูกับเจ้า king kong ตัวใหญ่ดู โอ้ นี่เจ้า king kong ตัวใหญ่ อ่ะ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้าหาท่านผู้ชมหน่อย โชว์หน่อยเร็ว เดี๋ยวเขาลองปะทะกันหน่อยพี่ ลองปะทะกันหน่อย ใครจะ โอ้โห นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะครับทุกคน โอ้โห เขากอดกันแล้ว เขารักกันแล้ว ดูนี่สิ เออ รักกัน รักกัน โอเค นี่เรามีเจ้าหมาน้อยมาด้วย อันนี้มีเพื่อนๆมารอ นี่มีสุนัขมาด้วยนะครับทุกคน เจ้าหมาน้อย โอ้ย king kong โอเค นี่ โอเค ทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย